สิบสอง รวบลัดตัดใจกว่า
อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนล่ะ
ฟังเสียงเอาสิเจ้าค่ะเสียงเจ้าค่ะ
เสียงตรงไหน
ป้า ป้าจ๋า
โอ้
แหม ถูกตัวด้วยนะ
แม่ตรงนุ่มเลยนะป้าไปนั่งก่อนพี่เหม็นเขียวดูแลดูแลป้าด้วยเร็ว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
โอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยป้านั่งนี่
ป้าทั้งสิบเอ็ด
ไปอย่าไป
ต้องเสียดวงตาทั้งสองข้าง เหลือเพียงแม่เผา ถูกควักดวงตาเพียงข้างเดียวด้วยความสงสารของทหาร
เดี๋ยวตรงนี้ป้านั่งอ่ะอ่ะ
ตามคำสั่งของรจสิทธิ์
นั่งดีๆนั่งดีๆและดูจะวุ่นวายยังไงไม่รู้นะ
ครบแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอามาครบกันหรือยังล่ะน้องๆครบแล้วใช่ไหม โอเค
เห็นเหรอเราอะเห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ป้ามองไม่เห็นหน่อยหน่อยลูก
แม่จ๋า
บางทีเนี่ยชุดก็ลำบากเหมือนกันแล้วเนี่ย
เธอตา
มองไกลๆมองไกลๆ
จ๋า
เธอตาบอด
ลูก
ฮะ
แว่นเธอสวยนะ
สวยไหมล่ะ
แม่จ๋า รถเสนน่ะอยากรู้ตั้งแต่เล็กจนโต ลูกไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย
แม่ตาบอดแต่เดินคล่องเหลือเกินในตัวนี้นะ
พ่อเป็นใครจ๊ะแม่
พ่อของเจ้านั้น
มานี่นะ
เลยเลยเธอ ฉันตาบอดฉันมองเห็นเหรอ
อันความจริงแล้ว พ่อของเจ้า นามว่ารถสิทธิ์เป็นกษัตริย์แห่งอโยธยา แต่เจ้าอย่าบอกให้ใครรู้ ว่าเจ้าเป็นสายเลือดของรถสิทธิ์ เจ้าจะมีภัยรู้ไหม
รู้ไหมหลานป้า
ความจริงจะหลาน
พ่อของเจ้าน่ะไปหลงเมียใหม่ นี่อะไรเนี่ย
ฉันมองไม่เห็น
จะแก่แค่ไหน ฉันต้องเปรี้ยวไว้ก่อน เอาเถอะเข้าเรื่อง
เปรี้ยวนะเปรี้ยวได้ ระวังไข่จะออก
ถ้าเห็นก็ปล่อยผ่านๆมันไปแล้วกันเนาะ
และรู้ไหมเจ้าคะ ชุดที่อีฉันใส่สองคนชุดใครรู้ไหมเจ้าคะ
ชุดไทยเจ้าคะ
ชุดใครอ่ะ ชุดเจโร่เจ้าค่ะ
เอาเถอะฟังป้านะหลานนะ
จ้ะ
พ่อของเจ้าเข้าไปหลงเมียใหม่ นามว่าสันธมาลา
มีหนำซ้ำนางสันธมาลา ก็ยังใส่ร้ายแม่ของเจ้าพร้อมกับป้าทุกคนให้ถูกจองจำ
จริงจ้ะ
และควักดวงตาลูก
จริงแล้วจ้ะ นางกลั่นแกล้ง หลอกให้พ่อของเจ้า ควักลูกตาของพวกเราทั้งสิบสองคน มีหนำซ้ำมันนำลูกตาของพวกเราไปปรุงเป็นยาเพื่อรักษาตนเองตั้งแต่เจ้ายังอยู่ในท้อง
ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะป้าจ๋า เรื่องนี้ก็จะเสร็จจะเก็บเป็นความลับไว้อย่างดี เอาเป็นว่า ฉันเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง เวรกรรมจะต้องย้อนกลับยายยักษ์ใจร้ายท่านจนได้ แต่ว่าวันนี้รชเสนจะขอลาแม่กับป้าป้าพาพี่ไก่เขียวเนี่ยไปตีพนันไปหากับข้าวมาให้ป้ากับแม่กินนะจ๊ะ
จะดีเหรอ
อีหนู
อย่าให้ไปนะอันตราย
พระเสนลูกไม่ไปไม่ได้เหรอลูก
แล้วถ้าเสนไม่ไปเนี่ยแม่จะกินอะไรล่ะจ๊ะ
รถเสน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
จำพวกป้าป้าพวกนี้ได้มั้งไหมจ๊ะว่าชื่ออะไรมั่งเนี่ยชื่ออะไรมั่งเนี่ย
โอ้ ชื่ออะไรเหรอ อันนี้ชื่อป้าเทพหรือเปล่า
นี่ชื่อพานะพาพาตัวเดียวไม่มีลำนะไม่มีลำ
ไม่มีใช่ไหม
พาตัวเดียวล้วนๆอ่ะชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
พิมพ์ได้ไหม
อ่าจำได้ไหมเนี่ยป้าป้ามีชื่ออะไรมั่งเนี่ยฮะ
จำได้จ้ะ
จำจำลุงพินได้ไหมเฮ้ยจำป้าพินนะ
ป้าพินจำได้จ้ะ
ป้าเพลินจ้า
เดี๋ยว
ต้องระวังตัวนะสัทธมาลาเนี่ยมันรู้
ไม่ป้า
รู้สึกว่าจะรัก
ป้าใจไม่ดี
รู้สึกจะรักป้าคนนี้เป็นพิเศษ
รถเสนกราบลา มารดาไป
ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ
ทาง ป้าป้า ทั้งหลายเอ่ยจะกลับมา
รีบไปรีบกลับนะ
ล่ำลาแม่และป้าป้า
ดูแลตัวเองให้ดีด้วย
ค่อยๆเดินนะป้านะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พาไก่เขียวไปอีก
ไปนะ ป้า
ไปท้าตีเพื่อแลกข้าว
เอ้ยพี่ไก่ช่วยหน่อยดิ เออ
ไปนะหลานนะ
เอาไปถูกไหมจ๊ะ
โอ้โห
หลายตัวจับไม่ถูก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพ่อหนุ่ม ช่วยหน่อยพ่อหนุ่ม
หน้าไปหน้าไปทำขาไก่ได้แล้ว
ไป